อ๋อเอาแหวนหักทีนี้ก็เลยวาง เอชเคเลย
ลงได้เลยครับ
เออ
เครื่องไม่ต้องแปลงท่านหน้าท่านหลังลงได้เลยครับผม
เฮ้ยจริงดิ
จริง
แล้วน้ำมันนี่กินต่างจากเครื่องตัวเก่าเยอะไหมนะ โอ้แต่อย่างว่าเอาจริงคือแอบเสี่ยวนะ
แป๊บเดียว
เห็นทีแรกเห็นตัวเพลาข้าวเฮ้ย เอฟ บี อาร์ นี่หว่าแล้วเครื่องสามร้อยคิดอยู่เฮ้ยโอ้ยรถหนักนะเนี่ยเต็มสิบห้าตันนะครับเครื่องเดินเบาขึ้นเองแบบนิ่มๆเลยทำงบงบจบไปเท่าไหร่เนี่ย วันนี้จะพาไปนั่งร๊อคกี้กันนะครับ พลังสามร้อย
โอ้
โอ้ย
แน่นอนโอ้แรงดีแข็งอะไรไม่มีไม่ได้
<laughs> แข่งอะไรไม่มีแล้วนะ โอ้โห เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์หกเกียร์อยู่ตอนนี้
โอ้เกียร์ใช่ไหม
หกเกียร์นี่รถนั่งหกเกียร์สาม
โอ้ พาไปนั่งร๊อคกี้ขยี้สว่างหน่อยครับผม โอ้โห
ได้พี่
รองเท้าถอดบนเนาะ
ข้างบนเลยพี่ไม่เป็นไร
อืม
ล็อกกี้ปลอม
ล็อกกี้ปลอม จริงๆจริงๆคือ
ออกไม่ได้
ใช่ไหม เดินหน้าถอย
โดยสองที
โอ้โห
เออแล้วพี่จบนี้พี่มีไปทานไหนต่อไหม
เดี๋ยวไปที่ช่างยุทธหน่อย
อ๋ออู่ช่างยุทธนะ
ดูร๊อคกี้เหมือนกัน
ล็อกกี้เหมือนกันด้วยนะมุ้ย
ล็อกกี้พี่อาร์ม
แล้วของพี่อาร์มปะอาร์มน้องโบปะ
นั่นแหละ ถูกต้อง
ใช่ของจริง
เห็นแล้วถูกถูกใจจัดเลยยิ่งเราไปใส่ล็อกกี้ด้วยโอ้โห อันนี้สีเดิมเนี่ย
เรียบร้อยลูกพี่ไม่โพส
ยังดีอยู่เลย ใช่ไหม โอ้ย นี่ครับกว่าจะออกได้
โคตรลำบาก
บอก อืม ไม่ธรรมดาตรงนี้ ยกหลายรอบจัด นี่เป็นไงแฮนด์วาล ได้ไหมได้แน่รอบนี้อ่าสบายสบาย อ๋อออกขวาใช่ไหม โล่ โอ้ย นึกว่านั่งอยู่บน เอส ที อาร์ สองสี่ศูนย์ อืม มาคันนี้เครื่องอะไรคันนี้
หก เอส เค พี่
กี่แรง
เกียร์หกเกียร์
หกเกียร์
สั้นไม่ไหว ไฟไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวนี่คือ
มันเข้ายากด้วยเวลามันไม่ smooth เหมือนไอ้แบบนี้ไอ้หกเกียร์มัน
อืม
smooth ว่า
ใช่ เครื่องตัวนี้กี่แรงเนี่ย
มันเป็นหก เอส เค เป็นคลาสสิบห้าแต่เห็นเขาไอ้เชียงกงเขาบอกมันเป็นตัวสามร้อย
อืม
น่าจะเป็นตัวโบธรรมดานะ
ใช่ ถ้าคัสสิบห้านิ้วอย่างว่าได้ไปสามร้อยนะ แต่จริงๆไม่ต่างกันมากถ้าเกิดว่าสองสี่อัพอัพสเต็ปก็น่าจะสามร้อยได้น่าจะไม่หนีไปมากนะ
เฮ้ยผมรีมาน้อยอยู่ตอนนี้รอบโซนท้ายหมด
อ๋อ อ๋อเราฝึกท้ายหมดอันนี้ชนเกียร์กี่รอบเนี่ย รู้ไหม
เกียร์หนึ่งมันเจ็ดรอบสอง
อู้เจ็ดรอบสองกับเครื่องสามร้อยนี่โอ้โหไม่ธรรมดานะ
ครับ
กำลังเรื่อยๆเลยเนี่ย
ไอเกียร์เกียร์หกมันออกหนึ่งสี่
อ๋อได้หนึ่งจุดสี่ อ๋อนะครับ อ่าเกียร์ต้นเกียร์หนึ่งเจ็ดรอบสองเกียร์ หกเกียร์สุดท้ายก็ออกหนึ่งจุดสี่ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลย
เหลืออยู่ตอนนี้รอบมันเหลือเฟืองท้ายหมดเฟืองท้ายแปดสามเก้าเนี่ย
แปดสามเก้า อืมไปได้อีกไกล
ไม่ได้ไก่
ติดรถพ่วงครับ
ข้าง
อันนี้เผาท้ายอะไรเผาท้าย
ไอ้เป็นเพลาท้ายเดิมอยู่พี่
เอฟ บี อาร์
ไอ้ที่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตัวมันเป็นของตัวดีก้าละ เป็นเป็นตัวยี่ห้าฝัน
อ๋อ
ตัวนี้มันจะทึกหน่อย
อืมอ๋อถึก
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยคาดเหมือนไอ้เฟืองยาบ แต่ถ้าเป็นยี่สิบฟันมัน
ชอบคันนี้จัด เอ็น อาร์ อาร์ นะเนี่ยอื
อาทรงยางรอ
ม ใช่
สามไม้
กระตุงกระตีมันได้หมดเลย
ไม่ได้ตีใหญ่
อืม อ๋ออันนี้เป็นตัวเฟืองเฟืองละเอียด
ใช่
อ๋อ
ละเอียด
เฟืองละเอียดเฟืองหยาบนี่ดูตรงไหนอ่ะ
ที่แกะเผาไปเผาข้าวมาเลยพี่ใช่ใช่ปลายเผาข้างอ่ะ
อ๋อไปมาข้าง อ๋อ
แล้วความยาวรู้สึกจะยาวกว่านะ
ยาวกว่าด้วย
ใช่ยาวกว่า
เท่ากับว่าคานคานเคืองกว้างกว่าไง
ยาวอะไรพี่
คานกว้างกว่าไงกว้างไหมว่าพอกัน
ไม่แน่ไม่แน่ใจความกว้างแต่เผาแต่เผาข้างอะยาวกว่านี้
อ่า อ่า
แต่ไม่เคยวัดเหมือนกัน
อ๋อมันได้เรื่องความแข็งแรง
มันใช่แข็งกว่า
อืม โอ้แต่อย่างว่าเอาจริงคือแอบเสี่ยวนะ
แอคเดี่ยว
เห็นทีแรกเห็นตัวเพลาข้างเฮ้ย เอฟ บี อาร์ นี่หว่าแล้วเครื่องสามร้อยคิดอยู่เฮ้ยจะเอาไหวเหรอเฮ้ยจะได้กี่น้ำเนี่ยโอ้แต่ว่าเป็น
เหมือนแบบว่าตอนนี้มันเห็นช่างกุ้งเขาว่าเฟืองท้ายมัน มันกดอยู่มันอะไรอยู่นี่แหละตอนนี้นะ มันเลย
อ๋อ
เหนียวมันเลยไปได้อยู่แต่ถ้าใช้พวกเฟืองเก้าเฟืองสิบอ่ะอาจจะแรงบิดอ่ะ
อ่า
อาจจะทำให้ขาดได้
อ่า อ๋อตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้าง
ใช่
match กันอยู่ประมาณนั้นอ่า เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดว่ามันไม่ match กันมันก็โอกาสขาดก็มีสูง
ครับ
นะครับประมาณนี้
อันนี้ผมลองกระชากลองอะไรก็ไม่คาด
ใช่ไหม โอ้โห
<laughs> ผมก็ยังงงเลย เอส พี อาร์ มันขนาดนี้เหรอ
เออ อ๋อเป็นรุ่นๆไป อันนี้วางนานอย่างเนี้ยคันเนี้ย
ได้เดือนเดียวพี่
อ๋อเดือนเดียว เพลาท้ายนี่ก็มาทีแรกเลยใช่ไหม
ครับ
เพลาท้ายเนี่ยก็มาแต่ทีแรกเลย
ใช่มาแต่ทีแรกเลย
ทีแรกคันนี้เครื่องอะไร
หกเฮเฮครับ
หก เอช เอส สองร้อยสิบ
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาวาง หก เอช เค
มันแหวนหักนี่
โอ้อ๋อทีแรกมารู้สึกว่าควันขาวเนี่ย
ใช่
อ๋อเอาแหวนหักทีนี้ก็เลยวาง
โอเคลงได้เลยครับเครื่องไม่ต้องแปลงท่านหน้าท่านหลังลงได้เลยครับผม
เอชเค เลย เออ เฮ้ยจริงดิ
จริง
โอ้
ท่านหน้าท่านหลังไม่ได้แปลงเลย
แล้วเกียร์เกียร์เดิมไหม
ไอเกียร์นี้เป็นเกียร์ญี่ปุ่น
อ๋อเอาเกียร์ใหม่
แต่ผมรู้สึกนะ
อ่า
ปั๊มสายอะ
อ่าฮะ
ทางนืดนืดทางอะไรอะแบบมันเหมือนมันมาตามตีนว่าความไม่เร็ว
อ่า อ่า
ใช่ความไม่เร็วมันเหมือนมันจะติดรอๆหน่อย
โอ้ แล้วน้ำมันนี่กินต่างจากเครื่องตัวเก่าเยอะไหมนะ
แทบไม่ตั้งอีก
ฮะถ้าไม่ต่าง
กินว่าจะกินว่านิดนึง
นิดนึง
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเฟืองมันหมดแต่พี่หลังถนนเราเราวิ่งหลังถนนทางยาวๆอ่ะ
อ่ามีผล
มัน ใช่มันมันรอบมันจะเราเทียบรับสู้
อืม
มันก็จะกินตรงนั้นแหละ
โอ้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแมท
แต่ว่าถ้าเฟืองท้ายได้ก็น่าจะพอดีละ
ใช่
น้ำมันน่าจะเละน่าจะประหยัด
ประหยัดประหยัดแน่นอนประเดิมแน่ โอ้ อย่าคิดว่าเครื่องแรงทำให้กินน้ำมันมากกว่าเดิมเปล่าเลย
ใช่มันขี้ไอ้ขี้สบายนี่อย่างเนี้ย ไปสบายไม่เหนื่อย
อืม อืม แล้วน้ำหนักล่ะ
น้ำหนักรถอะไร
อ่ะฮะ
ต่างจากเดิมประมาณสองร้อยโลสองร้อยประมาณตอนนี้ตัวเปล่าอยู่ประมาณห้าตันสาม
อุ้ย ไม่มาก อ๋อ ไม่หนักมาก
ยังไม่ลงคานด้วยถ้าลงคานก็น่าสี่ร้อยโลสี่ห้าร้อยโลได้
อ๋อ รถพ่วงรถพ่วง โอ้แต่ว่าคอนโซลคอนโซลยังอยู่สภาพดีเลยเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยยังไม่ได้ชิด
โอ้ยังสมบูรณ์อยู่
ครับผม
แอร์เออยังแบบครบๆเลย
อ่าความก็เหลือก็มือ
อืม นี่ครับ
ไอแดงแอบไปนู่นนะ
หน่อย อ๋อ อ๋อตรงนู้น ก็ไวนี่แบบไม่โดนแหละ
ออกไปลงข้างในอ่ะลงคนละที่
ไวมาก อ่า โอ้โหโอเคครับผม มันนิ่มจริงอะ โคตรนิ่มอ่ะ อันนี้แกหนึ่งไงเนี่ย แกถอยก็คือดึงล่างใช่ไหม
ข้างบน
เอาบนเหรอ
ใช่ ไม่รู้มันเป็นเกียร์รุ่นไหนผมก็ยังงงอยู่เนี่ยปกติเกียร์ถอยต้องอยู่ล่าง
อืม
อันนี้เกียร์ถอยอยู่รุ่นใช่
เกียร์ของอิสุ
ใช่เกียร์
โอ้ ถอย แล้วก็หนึ่งสอง
อ่า
อ๋ออย่างนี้เออแปลกดีเว้ย
แปลก ผมกระโดดลงรถเลยที่มิ้นปล่อยให้เขานั้น กระโดดมาไม่ทัน
เดี๋ยวเอาขับเอง รับจ็อบขับเที่ยง ร้อยบอยแหละ
แต่แต่ถ้าเหยียบคันเร่งอ่ะรถจะขึ้นไม่ได้
เหรอ
ใช่แต่ถ้าปล่อยมันขึ้นเองขึ้นได้ <laughs> มันผมก็ยังงงอยู่เนี่ย
นี่ นี่ปล่อยไหมนะ
อันนี้อันนี้นี่ต่อคอไว้นะ
เลี้ยงอยู่ อืม
คือว่าถ้ารถมันจะดับจะดับอ่ะผมต้องปล่อยคันเร่งเลย
เหรอ
งงมันแปลกๆนะ
แต่ว่าระบบทำจบแล้วใช่ไหมระบบอะ
อะไรเนี่ย
ระบบกล่องทำทำจบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
จบแล้ว
กล้องมันมากับเครื่องไงนี่ remap แต่ว่าโค้ดไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ
เหรอ
เหมือนเหมือนเดิมๆเหมือน remap แค่คันเร่ง
อ๋อ โอ้ยเครื่องกำลังโคตรดีอ่ะ โอ้โห รถหนักนะเนี่ยเต็มสิบห้าตันนะครับ สิบห้าตันเลย
ลองได้มันจะช้าหน่อย
อืม
จะเล่น
โห เครื่อง เครื่องเดินเบาขึ้นเองแบบนิ่มๆเลย กำลังเครื่องโคตรดี ถ้ากำลังไม่ดีจริงหน้าดับไหมเนี่ย
อยู่นี่ขึ้นสภาพได้เลยเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่ดับก็คือต้องดับ
เครื่องสูบน้ำเครื่องอร่อยเว้ยนะเฮ้ย วี แปด Hino นี่ว่ะ โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลย
ก็ไล่ก็ ต้องทำ
เหมือน เอฟ สิบเจ็ด ดีมาก
บี
นี่ครับ วี แปด Hino วี แปด โหแน่นอนได้เครื่องใหญ่เลยว่ะแล้วดูปั๊มดิปั๊มตัวโคตรใหญ่อะตัวเริ่มเทิมเลย อีกคันหนึ่งในทีมงาน นี่ หก วี จี สองร้อย สองร้อยสิบ อันนี้โลเกียสองแล้ว ขึ้นนิ่มจัด เอ้ยมันแรงดีจริงๆ เออลืมถามงบงบจบไปเท่าไหร่เนี่ย
สี่แสนนี่
สี่แสนได้อะไรบ้างเอ่ย
เอ่อเครื่องวายสายเบ็ดเบ็ดเสร็จแต่พี่ทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเพลากลางเป็นสองร้อยสิบ
พอกลางของอะไรนะ
เอฟ อาร์ พี่
อ๋อพอกลาง เอ็ม อาร์ อ่ะตามหลังมานี่ว่า หนูแดงหนูแดง
ไอเด็ก
โอ้โหรถหนักครับผม โอ้โห ชิวๆอ่ะ มันแรงจริงๆต้องลากลูกแล้วสภาพนี้
อนาคตพี่
เกียร์เดิมลากสบายสบายเลยเนี่ย ได้เครื่อง โอ้โหชิวจัด เบาวิวเลย ยอมรับเลยว่า หก เค นี่มันแรงจริง torque curve ดีมากเลย ชอบ feeling หลังถนนมาก เบาๆ นิ่งๆเลย ตัวเก่านี่ หลังถนนนี่ ดีประมาณนี้ไหมเนี่ย ดื้อกว่าไหม
ดีด้วย
ดื้อกว่าเออ ไม่ชอบตัวนี้จัดเลยโอ้โห feeling เหมาะ เดินเบาวิวเลย ทำมาจากช่างกุ้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
อืม ช่างกุ้งทำจบ
มีปัญหาแก้ฟรีพี่
อ๋อ ก็คือแกดูแลดีใช่ไหม นี่ครับดูมุมคนขับนะครับโอ้โหโคตรแคบอะ พื้นที่แค่เนี้ย กระบะยาวซะด้วย กระบะยาวเท่าไหร่นะ
สี่เมตร
สี่เมตร เสียง
หน้าไพเราะ
ใจลายไหม โอ้โหเสียงราคา กิ่งมะม่วงครับผม เสียงบาดใจมาก นี่ อืม เบาะโหลดขับสบายไหม ความรู้สึก น่าจะคล้ายรถยนต์
ผมว่าไม่สบายนะผมว่ามันได้เท่เฉย
อ๋อได้ทรงใช่ไหมเอาทรง ล็อกกี้พวงมาลัยใหญ่ดีเว้ยพวงอะไรอ่ะ อ๋อนี่กล่องอยู่นี่
ครับ
ลืมแล้ว กล่องอยู่นี่ไหมกล่อง
ใช่ครับ
อ่า กล่องอยู่ตรงคอนโซล โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ไปฮะหกปาก กว่าจะออกได้ อืม